ดาราสาวชื่อดังโสดแล้วจริงๆตอบชัดสาเหตุเลิกมูฟออนพร้อมเปิดใจมีคนคุยแล้ว ดาราสาวชื่อดังยอมรับโสดแล้วจริงๆตอบชัดสาเหตุเลิกแฟนหนุ่มมูฟออนทันทีเปิดใจมีคนคุยแล้ว แจงยิบถึงหนุ่มต่างชาติดาราสาวชื่อดังโสดแล้วจริงๆตอบชัดสาเหตุเลิกมูฟออนเปิดใจมีคนคุยใหม่แล้ว ก่อนหน้านี้โดนจับตามองอย่างมากเมื่อชาวเน็ตขาเมาส์ต่างออกมารวมตัวรับบทเป็นสายสืบเพียบ พร้อมใบ้อักษรย่อกันระนาวหลังลือสนั่นว่ามีคู่รักดาราเลิกเงียบและหนึ่งในนั้นคือคู่ของมะปราง อลิสาขุนแขวงและโอบโอบนิธิวิวัฒนวรางและพอเข้าไปส่องในไอจีของทั้งคู่ก็เริ่มสงสัยมากขึ้นเพราะไม่ได้ลงรูปคู่กันมานานพอสมควร หลังจากที่ถูกจับตาเรื่องความสัมพันธ์รักร้าวระหว่างดาราสาวมะปรางอลิสา ล่าสุดเจ้าตัวก็ได้ออกมาตอบอย่างหมดเปลือกในรายการตอบไม่อั้นทางช่อง YouTube ของไอซ์ณภัชรินทร์ แล้วว่ามะปรางโอบเลิกกันแล้วมะปรางโสดแล้วเลิกรากับแฟนหนุ่มมาได้พักหนึ่งแล้วรักเจ็ดปี ไม่ได้ไปต่อมะปรางเล่าว่าโสดมาพักหนึ่งหลายเดือนแล้วคือเลิกกันมันก็คือปัญหาของเราสองคนที่พยายามจะปรับกันแล้วมันเข้ากันไม่ได้ตอนนี้โสดแล้ว ด้านไอซ์ณภัชรินทร์ถามต่อว่าตอนนี้มีคนคุยใหม่ไหม ทางมะปรางก็ตอบว่าก็มีเราก็คุยได้หมดเปิดใจ แต่ยังไม่มีคบกันหรือเป็นแฟนอะไรใดๆเลย ก็ให้ได้ศึกษาคนนิดนึงเอาจริงๆคอมเมนต์เยอะมากแต่เราก็ไม่ค่อยได้อ่าน คนเขาเดากันว่านู่นนี่นั่นเต็มไปหมดแล้วมีเพื่อนมาถามคุยกับฝรั่งเหรอรู้สึกว่าเอ้ยไม่นะ แต่คือเราเคยลงสตอรี่ที่มีฝรั่งคนหนึ่งที่เป็นนักแข่งก็จะเชื่อมโยงกันไป เมื่อถูกถามว่าเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าได้ไหม มะปรางก็บอกว่าเป็นเพื่อนได้แต่ไม่ใช่เพื่อนที่ไป hang out ด้วยกันแต่ถ้าเกิดมีเพื่อนที่เป็น common friend แล้วต้องเจอกันก็อยู่ด้วยกันได้ทำงานได้สำหรับปรางเป็นคน chill ก็คือเป็นเพื่อนได้ แต่ช่วงแรกๆปรางว่าก็คงต้องใช้เวลากันทุกคนเอาจริงทุกคนมันเป็นเพื่อนกันหมด เราไม่อยากให้คนรอบตัวเราลำบากใจเรายังไปถ่ายงานด้วยกันอยู่เลย ยังคุยกันปกติเป็นเรื่องใดๆเป็นไงบ้างคุยเรื่องหมาก็จะเป็นในเวนั้นเป็นเพื่อนคนหนึ่งที่คุยได้